ท่านผู้ชมครับสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยตอนนี้มันเหมือนกับโลกคู่ขนานด้านหนึ่งคนพยายามจะคุมการระบาดด้านหนึ่งคนพยายามจะหาวัคซีนด้านหนึ่งบุคลากรทางการแพทย์ทำงานกันอย่างหนักแต่ก็ยังมีคนที่ไม่สนใจอย่างเช่นที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับยังคงมีวงไพ่เกิดขึ้นในชุมชนที่ป้าๆลุงๆเขาไปตีดัมมี่กันครับ นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับก็เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดนครศรีธรรมราชบุกเข้าไปจับกลุ่มวงการพนันซึ่งวงการพนันนี้เป็นวงการพนันประจำหมู่บ้านใช้คำนี้ได้เลยเป็นวงไพ่ประจำหมู่บ้าน
เดี๋ยวนะคะ เขามีแต่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อันนี้ไม่ใช่แล้ว
อ่า
โร
วงไพ่ประจำตำบลประจำหมู่บ้านนะฮะก็เป็นบ้านหลังหนึ่งอยู่ที่หมู่ห้าครับตำบลปากแพรกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชสภาพอย่างที่เห็นเลยท่านผู้ชมหน้ากากอนามงอนามัยไม่มีใส่
โอ้โฮ ค่ะ
นะฮะตีไพ่กันกลางวันแสกๆระหว่างที่เข้าจับกลุ่มครับนักพนันเห็นเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งก็วิ่งหลบหนีไปได้นะครับส่วนที่ ควบคุมตัวได้ก็มีสี่คนสี่ท่านที่นั่งรวมกันอยู่ตรงนี้ไม่ใส่หน้ากากอนามัยสักคนเจ้าหน้าที่ต้องนำเอาหน้ากากอนามัยมาสวมใส่ให้ก่อนที่จะยึดของกลางเป็นไพ่ป๊อกหนึ่งสำรับแล้วก็เงินสดจำนวนหนึ่งครับจากนั้นก็ควบคุมตัวไปส่งพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรปากพนังเพื่อดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันลักลอบเล่นการพนันนะครับโดยการเอาทรัพย์แล้วก็เรื่องของการมั่วสุมกันในลักษณะเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรคเจ้าหน้าที่บอกว่าได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่ว่าบ้านหลังนี้มีการลักลอบเล่นการพนันของแม่บ้านในหมู่บ้านเป็นแก๊งคุณป้าซะด้วยทำให้ชาวบ้านในชุมชนเนี่ยกลัวว่าจะมีการระบาดของโควิดครับก็เลยแจ้งไปที่ฝ่ายปกครองแล้วก็นำกำลังกันมารวบตัวแบบนี้อย่าหาทำนะฮะช่วงแบบนี้งดได้งดไปก่อนครับ